สวัสดีครับวันนี้ก็ช่อง Agong เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Forza Horizon 5 เช่นเคยนะผมก็ได้ไปเล่นนอกรอบมานะครับ ก็เนี่ยครับปลดล็อกแบบมาเพียบเลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปแต่ง Supra ที่เราได้เมื่อวานนี้นะครับ มาแต่งกันเลยแล้วเราก็ลองไปแข่งสัก1-2สนามนะครับ ดูดิรถมันจะดีขนาดไหน ไปดูเลยไอ้น้อง เดี๋ยวพี่กลับ Horizon ก่อน Horizon มันไกล ไปงอนงอนเอ้ยน้องไอ้น้องบัก ไม่มีบักหรอกเกมนี้ ไป โยโย
Looking to upgrade your ride? You've come to the right place. Let me show you around. We keep records of every mechanic who goes through the garage.
ยังไม่มีเซตอัปเกรดนะฮะ
So if you want to try someone else's engine tune, you can.
มีแบบว่าอัปเกรดไว้แล้วมีไหม เอาแบบแรงๆไปเลยนะคะ ไม่เอาเรา อัปเกรดเองเลยแหละ มี body part ไหม
If you want to change your aerodynamics, it's all here.
มีชุดแบบ kit body part อะไรอย่างงี้ไหมอะ รถคันนี้มัน drift มากเลยนะ
You can always give me your car. Set a performance target, I'll choose the parts and do all the work myself. Garantizado. Because you trust me, no?
โอ้50,000เลยไม่เอาอะ มาเป็น ลองดู body kit
Do you want to continue working, or shall we get these installed?
โง่โคตรเท่ body kit โอ้โห body kit อย่างเท่เลยน้อง เดี๋ยวเลือก body kit ก่อนโอ้โหอย่างสวย ลองดูดิเป็นไง อย่างสวยตูเติร์ดใช่เลย อย่างนี้แหละ มันต่างกันตรงไหนนะ เอาเดี๋ยวเราไปเช็คตูดนะครับว่ามันต่างกันตรงไหน อ๋อมันต่างกันที่ diff กับ grip ผมชอบ grip มันจะได้เกาะถนนจัดไปน้องพี่รวย โยโยโยแต่งรถกันก่อนเลยมา อัปเดตมา
Parts for your engine, right here.
Engine มันแต่งมาให้เลยเหรอ หัวเทียน อ๋อยกเว้น ไอ้พวกหัวเทียนนี่มันแต่งมาให้แล้วนี่ ไปดูแต่งท่อ ท่อก็แต่งมาให้แล้ว นี่แต่งแล้ว นี่ยังไม่แต่งจัดไป ฝาสูบ ลูกสูบยาง ยัดไปหมด เทอร์โบ โอ้มันใส่เทอร์โบคู่มาให้แล้ว ไป ใส่ยัดเข้าไป ใส่พัดลม ใส่พัดลม ใส่เฟืองเกียร์ เฟืองเกียร์ใส่ของดีแล้ว โอเค
Adjust your handling here.
เบรก เบรกก็ใส่ของดีแล้ว นี่มันรถอะไร รถ handling เหรอ เพิ่ม handling รถออฟโรด จัดไปเนาะ ลดน้ำหนักก็ลดมาให้แล้ว ใส่ มันใส่มาให้เกือบทุกอย่างเลย รถโคตรดีเลย
You can swap out your drivetrain here.
เปลี่ยนเป็นขับ เอ้า install หมดแล้ว มีถึง10 speed แล้วเหรอเกียร์ เอา7 speed ตัว ว่าเอาตามที่มันเขียวนะ อันนี้เขียวเราเอาหมด เอา red เอา red
Tires? Oh, we have tires, my friend.
ใช่ มันใส่ยางกิฟให้เราแล้ว ยางก็ขอบใหญ่อะ ขอบใหญ่ อ๋อขี้เกียจเลือก เอาสวย อันเดิมสวยละ มีให้เลือกด้วย งอ ชอบ
If you want to change out your entire engine, we do that here.
อันนี้พวก power แล้วอันนั้น เปลี่ยนขับ4นะ ผมว่าน่าจะดีกว่า ใส่เทอร์โบ supercharge ไปเลย ไป โอ้โห โดน 65,000 นี่รวย จัดไปเนาะ เดี๋ยวแต่งสีด้วย แต่งสีด้วย บา body kit auto tune นี่ paint ส
If you want to repaint your ride, you're in the right place.
ี เป็นหาดีไซน์ดีกว่า หาสวยๆ แบบเท่ๆ แบบทาคุมิอะไรเงี้ย สวยทั้งนั้นเลย มีแค่นี้เอง ยังสวยอะ Supra คันนี้ Supra พอวอเกอร์ พี่พอ อะไรนะพอวอเกอร์ พี่พอ มา โอเค อันนี้คอลเลกชันนะครับไม่เกี่ยว ไปซิ่งได้เวลาซิ่งกันแล้วไป โอ้ยังดี ขี่ไม่ดิบแล้วนะเพราะว่าผมไปเปลี่ยนให้มันขับสี่ไปหาอะไรสักสนามสองสนามเล่นกันดีกว่าขับเล่น ไป แบบนี้แล้วกัน ไป ขี่รถไปเลยเราไม่มี fast travel เราก็ต้องขี่รถไปนะครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ นี่ มันตันแค่250เองเหรอ
In 400 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
แฮก โซโล่ไป คันไหนดิ ต้องเอาเป็นรถออฟโรดป่ะ รถออฟโรดดีกว่าได้ขี่ง่ายๆ คันนี้แล้วกันไป โยโยโย บาลอนแบบว่าไอ้ฟอร์ดบาลอนในคันนั้นนะแต่เขา auto upgrade มาให้แล้วเราก็ต้องขี่ดิ performance ด้วย เป็นไง โหดจัดรัสเซียโหดจัดรัสเซีย ไปยืน ยืน สตาร์ทดีรออะไร ยืนยืน เออเนื้อปิดปิดเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ปิด นี่นี่ นี่แมปเม็กซิโกอะครับสวยมากเลยนะผมคิดว่า แบบค่อนข้างสวย ไงเราต้องได้ที่หนึ่งเรากากมาเยอะแล้ว การพัฒนามันมีการขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีการลง อ้ายแฮกแฮกไปไปไป ออฟโรดออฟโรดออฟโรด เราก็ต้องเอารถออฟโรด ไปงี้ งี้ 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 งี้เฮ้ยภายในเป็นไงโอ้โหไม่มีเลย การขับรถนี่ช่างดีจริงๆ ไปไปไป ผ่อนคันเร่งบ้างโอ้ตามชาวบ้านก็ไม่ทันเลยไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ไปไป ไป ตึง เฮ้ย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  พี่จะใส่ง่ายๆเลยมินิมินิ พี่มินิ ออฟโรดอะเนอะ ผมชอบทางแบบว่าเลสดีกว่า นี่มันออฟโรด ไอ จะเอาไงจะเอาไง โอ้โห คันเดียวกันทำไมมันแรงกว่าเนี่ย เราก็ชนทุกโค้งเลยมันจะไปชนะใครก็ได้เนี่ย ไปไปไป แต่ไม่รู้จะตามที่ถึงทันหรือเปล่านะ ไปไปไป เดี๋ยวแมปต่อไปขอเป็นแบบว่าถนนแล้วกันเดี๋ยวไปขี่ซุปเปอร์โชว์เลย เอ้ย ไปที่7โอ้8ด้วยโอ้ย โยกโยกโยก โยก ครับพี่ไม่ต้องให้ดูก็ได้ครับ มูลเตลู เดี๋ยว เราได้รถคามาสตี้มาคันนึง ไม่ใช่ คือตอนนี้ผมมีรถ16คันนะ คันนี้มา เดี๋ยวผมไปน่าจะต้องปรับเกียร์อีกสักนิดนึงครับเพราะว่าเกียร์มัน เดี๋ยวเกียร์มันวิ่งได้แค่เกียร์6ฮะเดี๋ยวกลับไป Horizon ก่อน ไป น่าจะต้องเปลี่ยนเกียร์นะ เกียร์ต้องเปลี่ยน เกียร์มันอยู่ตรงไหนนะ อ้าย เกียร์ที่มันบอก speed นะ อ๋อไดอิน เราไม่เคยใส่เลยนี่ อ๋อ นี่เป็นเกียร์นี่ เพิ่มทั้งนั้นเลยนี่ เอาเกียร์10 speed ไปเลย เห็นใส่แล้วต้องใส่ให้สุดเด้ มา คราวนี้แหละ ได้เจอกันไปแข่งกันจริงๆจังๆละ ของซูเปอร์นะเมื่อกี้มั่วไปหน่อย นี่เป็นแข่งรถนะครับ ไปไหนดีไหน มันก็ปลดล็อกแมปมาเยอะเลยนะ นิว อันนี้แล้วกัน ยังเป็นนิวอยู่ขี่ไกลเลยตอนนี้ขี่
Turn around when it is safe to do so.
เด็ก แข่งเลสกิปอันนี้เป็นกิป ให้ขี่มุมมองภายในดีกว่าสวยนะรถซูเปอร์โคตรสวยเลยอะรถอะไรก็ไม่รู้300 กว่าประมาณ300 กว่าเนี่ยแหละฮะ โคตรสวยรถอะไรก็ไม่รู้ วิ่งได้ประมาณ300นะผมคิดว่า จูนแรงมาแล้วด้วย อีก700 เมตรอีก700 เมตร ไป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 บีบีบี เบรก
You have arrived at your destination.
ไปโซโล่ไป นี่ไงซูเปอร์เรา ให้เลือกรถทำไมอ่ะ โคตรสวยอ่ะเขาแต่งลายแบบโอ้ยสวยจัดจ้านพี่พอเราเดี๋ยวดีใจเลยแบบลุกขึ้นมาจากหลุมโอ้ย พอวอคเกอร์ต้องดีใจ นุนนุนนุน อย่างกิฟทุกอย่างกิฟเกาะถนนแน่ เจอซูเปอร์วิ่งสี่ล้อเข้าไป ซูเปอร์วิ่งสี่ล้อไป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  แหม ซูเปอร์วิ่งสี่ล้อซูเปอร์วิ่งสี่ล้อเอาไง โอ้ที่12เลยเหรอซูเปอร์ที่วิ่งสี่ล้อ โอ้ยผมตกถนน ให้มันกลับก่อนให้มันกลับก่อน ผมขี่แบบดีๆแล้ว10 เกียร์ไม่ work เลย จะตามเขาทันไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ย กิฟดีมากเลยนะกว่าถนน เสียงค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะฮะซุปเปอร์คันนี้ เบรก เบรก ทางโค้งต้องเบรกจำไว้ จะทันชาวบ้านก็ปะเนี่ย โอ้โหอย่างไกล มันทางโค้งเยอะอะมันเหมาะสำหรับรถดิฟเลยนะเนี่ย แต่ผมเอาไปติดยางโลกิฟวิ่งสี่ล้อไปแล้ว ยางแบบเกาะถนนรถแข่งไปเลย จะได้ขี่ง่ายๆ ถ้าเกิดขี่มุมมอง first person นะผมเละแน่เลย แต่ในมุมมอง first person สวยจริงนะ บุคคลที่หนึ่งมุมมองบุคคลที่หนึ่ง มันเป็นแบบว่า paddle shift ด้วยนะมันเกียร์แบบว่าตบตรงพวงมาลัยอ่ะ โคตรดี ซูเปอร์นะเครื่อง BM แต่มาใส่ โลโก้โตโยต้า มันเป็นไปได้ มันเป็นไปแล้ว คือเหมือนเขาร่วมมือกันนะถ้าเกิดดูเลขตัวถังดีๆ BW แล้วก็ A Y ที่มันของ Fast 9เลยนะเนี่ยไอ้รถคันนี้ รถของ Fast 9ขี่โคตรยากเลยเกียร์10มันเยอะไปปะประมาณเกียร์8อะไรเงี้ย เกียร์8อย่างกับเกียร์รถบรรทุกเกียร์10ไป โอ้ไม่ทันชาวบ้านไม่ทันกินก็เลย ไม่ทันกินเลย โอ้ย แต่ wheel spin ก็ใช้ไป 5,000 เอามาทำไม wheel spin ไป
Hey, champ. We're tracking well towards our first adventure. Keep going. We're all cheering for you.
เงี้ย เดี๋ยวเรากลับไป Horizon นะฮะ แล้วก็ ไปเปลี่ยนเกียร์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาทดสอบความเร็ว
Turn around when it is safe to do so.
ว่ามันเร็วได้มากเท่าไหร่สูงสุดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไอ้นั่น ผมจะทดสอบความเร็วอีกรอบหนึ่ง คืออันนี้มัน10เกียร์มันเยอะไปนะผมคิดว่าสำหรับรถแค่นี้ คือ มันอย่างกับเกียร์ของไอ ของพี่โดมเขาอะคือเกียร์เขามีเป็นร้อยเลยอะสับแบบได้ตลอดอะ ลูกเกียร์อะไร วิ่งไปเลย ทางตรง ทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
400 meters.
ไป
Turn left.
ที่321นะ
Turn left.
เบรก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  เปลี่ยนมุมมองทำไม
You have arrived at your destination.
แต่ไปเปลี่ยน เกียร์แล้วลองกันเลยว่ามันแรงเท่าไหร่ ไป tuning เขาต้องจูน โอ้ยเข้ามาผิด นี่ ก็บอกว่า9เกียร์จะดีขึ้นนะ รวมอีก 3,000 ค่าเกียร์ แต่ auto upgrade ไม่มีให้ไง บวกพันแรงม้าน้ำหนักเพิ่มขึ้น โอ้ยไม่เอาอะไป เดี๋ยวผมจะไปลองความเร็วที่สูงที่สุดอันนี้คือจูนเต็มหมดแล้วนะครับ ไป ไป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  ทางตรงยาวอย่างนี้เป็นทาง drag ที่ดีที่สุดไปเริ่มตั้งแต่เครื่องบินเลยไป ไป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  เบรกเบรก หนึ่ง สอง เดี๋ยวเบิร์นเครื่องก่อน หนึ่ง สอง สาม ไป ดูดิ เกียร์2ไปแล้ว เกียร์3เกียร์4เกียร์5ซอยโคตรเร็ว 7แล้ว 8แล้ว250แล้ว เกียร์8เกียร์9 270 280 292 300ตรงยาวนะ ผมตรงยาว315 313 14 300ประมาณ315นะครับ ขอสรุปไว้เลย ประมาณนี้ เอาละครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เอาไว้ต่อ part หน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ